เกิดอะไรขึ้นกับทีมวันนี้ครับฟอร์มจากเกมที่เสมอ บี จี ไปไหนบ้างครับ
ก็คือก่อนอื่นต้องต้องต้องยอมรับว่าวันนี้เราเริ่มเกมได้ได้ไม่ดีไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ จนมาเสียสมาธิแล้วก็มามาเสียประตูนำไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ กว่าจะกระเตื้องกันขึ้นมาก็ต้องก็ก็โดนไปก่อนแล้วก็มันก็แน่นอนเวลาโดนไปก่อนมันก็เอาคืนยากครับ ก็ ทุกคนก็ผิดหวังครับก็ก็ขอโทษด้วยครับ
หลังจากนี้สี่เกมสุดท้ายเหลือแต่โปรแกรมโหดทั้งนั้นเลยครับเกมต่อไปกับท่าเรือมองว่าไง
คือเดี๋ยวก็คงต้องประชุมกันแล้วก็ต้องคุยกันว่า ทิศทางจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าคืออยากให้ทุกคนแบบว่า กลับมารวมใจกันเหมือนเดิมแล้วก็ ทำงานให้หนักเหมือนเดิมหนักกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังมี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 นัดเหลืออยู่ในมือนะครับแต่เรา เราก็รู้ว่ามันเป็นงานที่ที่ที่ยากแล้วก็ ท้าทายนะครับก็ ทำให้มันเต็มที่ก่อนนะครับอยากให้น้องทุกคนทำให้เต็มที่แล้วก็ อยากจะมีแต้มหรือสามแต้มใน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 นัดที่เราต้องต้องต้องได้อะไรเงี้ยต่อไปเนี้ยต้องหวังถึงสามแต้มเกือบทุกนัดนะครับถึงจะรอด
การ การขาดหายไปของชาญณรงค์ในเกมนี้ส่งผลขนาดไหนกับทีม
ก็แน่นอนชาญณรงค์เป็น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  นักฟุตบอลที่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเป็นตัวอันตรายของทีมเราครับแล้วก็น้องติดโทษแบนพอดีก็ไม่สามารถเล่นได้แต่ก็ ก็จริงๆก็ซ้อม ตัวอื่นๆมาที่จะมาเล่นตามแทคติกที่ที่ได้วางไว้แต่ก็วันนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ครับก็ ครับ ครับก็ขอโทษแฟนบอลด้วยแล้วกันครับ ครับ